สวัสดีท่านผู้ชมครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์วัยรุ่นสร้างฝันครับ เดี๋ยวพา FC มาชมครับผม แทรกเตอร์ New Holland ครับผม TT 3-50 Plus นะครับ โอ้ ตัวนี้อลังการเลยครับผม รุ่นนี้นี่ สุดจัดเลยครับ ลูกค้าแถวบ้านนะครับผมเพิ่งจัดมาใหม่เลยครับผมสดๆร้อนๆนะครับ ใหม่แกะกล่องเลยคันนี้นะครับผม เอาราคาคันนี้อยู่ที่800,000
800,000 กว่าๆครับ
800,000 กว่าๆนะ
ครับผม
ทั้งเงินสดนะ
เงินสดครับ
<laughs> เงินผ่อนนี่
ดาวก็เป็นล้าน
เงินผ่อนก็เป็นล้านนะครับ พร้อมดอกเบี้ยนะครับผมนะ เอาเดี๋ยวมาดูครับผม เจ้า New Holland TT 3.50 นะครับ หรือว่าตัวนี้เป็นรุ่น 50 แรงไหม
ครับผม
เป็นรุ่น 50 แรงนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าขุมพลังแล้วก็ระบบการใช้งานของเจ้า New Holland ตัวนี้นี่จะสุดจัดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับผม เอา New Holland นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Direct เนาะ หัวฉีด Direct Injection นะครับ เครื่องยนต์กี่สูบนี่3สูบ เครื่องยนต์3สูบนะครับ เปิดฝากระโปรงได้ไหมเกียร์ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูหน่อย นี่ครับ โอ้โห นี่คือหัวใจหลักของเจ้า New Holland TT 350 Plus คันนี้ครับ โอ้โห เครื่องเขา <coughs> อู้3สูบจริงๆด้วยครับผม เอ๊ะทำไมรถคันอย่างใหญ่เลยทำไมเครื่องน้อยแท้นะ แต่รู้สึกว่าเขาจะทดในเรื่องของพวกระบบชุดทรงกำลังกับพวกเกียร์พวกอะไรน่าจะแรงนะครับคันนี้3สูบนะครับผม3สูบ ใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม โอ้กรองตัวนี้นี่ให้มานี่เหมือนเป็นกรองพิเศษเลยนะครับ เป็นกรองน้ำมันด้วยนะ น่าจะใช่นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่ตัวใหญ่เลยนะครับตัวนี้ แต่ยอมรับจริงๆเลยครับผมว่ารูปทรงของเขานี่อลังการมากเลยครับผม เจ้า TT 30 TT 350 Plus นะครับ ตัวนี้ มาดูยางหน่อยครับผม ยางนี่น่าจะเป็น 9.5 ครับ ขีด 24 ตัวนี้ เป็นยางใหญ่มากเลยครับ ยางนี่ยางใหญ่ มองแต่ไกลนี่นึกว่าเป็นรุ่น 70 นะ <laughs> เอา ออกมา ใช้งานโดยเฉพาะเลยครับผมงานนี้งานไร่งานสวนนี่เหมาะเลยนะครับ สำหรับรถแทรกเตอร์ New Holland คันนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูปั๊มนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นชุดปั๊ม แล้วก็มีระบบ มา ปั่นตัว มอเตอร์ ตัวปั๊มไฮดรอลิกนะครับตัวนี้นะครับ โอ้ ก็แปลกตาเหมือนกันนะครับผมเครื่อง New Holland เนี่ย เราไม่เคยได้เจอกันนะครับไม่เคยได้เห็นระบบของเขานะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกครับที่เราได้ถ่ายนะครับผม ก็รอบคันครับได้ดูรอบคันนะครับผมรอบคันก็ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็น4สูบแล้วนะแต่ว่าทำมา3สูบ แสดงว่าเครื่องนี่ แรงนะครับแรง โอ้ตัวนี้เป็นกรองน้ำมัน2กรองเลยครับผม2เลยนะ โอ้โห สุดยอดสุดยอด กรองมีกล่องเครื่องมือให้ด้วยนะครับตัวนี้ เหมาะเลยนะครับ ส่วนยางหลังก็จะเป็น ยางเบอร์อะไร149-28นะครับ มากับชุด เวทถ่วงล้อนะครับให้น้ำหนัก ในการ ไถในการปรับพื้นที่นะครับน่าจะแรงนะครับผม นะเอาเดี๋ยวมาดูด้านหลังอุปกรณ์ต่อพ่วงนี้หน่อยนะครับตัวนี้มา เป็นผาน6นะครับผาน6ผาน6ผาน6นี่ อุปกรณ์ต่อพ่วงนี่สามารถนำไป ต่อเทรลเลอร์ได้นะครับให้มานะครับชุดนี้ให้มาแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นอะไร โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับผม เสริมสำหรับ อุปกรณ์ต่อพ่วงครับผมที่ต้องใช้ระบบ ไฮดรอลิกนะครับ ให้มา ของเขาให้มานะครับ ก็เอาไปเปรียบเทียบกันระหว่าง ค่ายอื่นๆนะครับผมตัวนี้เขาให้มานะ ก็ดีเหมือนกันให้มาเอาไว้เสริมนะครับเพื่อได้ใช้งาน พวกอุปกรณ์คีบอุปกรณ์ ตักนะครับ นี่รอบคันนะครับผมรอบคัน ก็สวยเลยนะครับใหญ่มาก <laughs> ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ New Holland New Holland นี่ครับ เอา เดี๋ยวปิดฝากระโปรงแล้ว ให้ท่อไอเสียมาอย่างใหญ่เลยครับตัวนี้ ท่อไอเสีย มาอย่างใหญ่เลยเดี๋ยวเราจะมาดูระบบ ของเขาหน่อย นี่ช่วงล่างนะครับ เหล็กเขานี่อย่างหนาเลยนะแข็งแรง น่าจะหนักนะเบียร์ น่าจะหนักเหมือนกันนะตัวนี้
ลงน้ำไม่ได้เลย
ล
จมแน่นอน
<laughs> งน้ำจมบ่
จม
นี่ลองไถดูแล้วใช่ไหม ลองได้ผ่านการไถดูแล้วไถดีไหม
ไถดีครับ
ไถดีครับตัวนี้ ไถดีคล่องนะครับเพราะว่ามันน้ำหนักได้ โอ้เหมาะเลย
แต่ถ้าเจอน้ำก็ ยากเหมือนกัน
มันรุ่นใหญ่เนาะ
ครับผม
มันรุ่นใหญ่ ธรรมดารถใหญ่ก็เจอลมเยอะอะไรเนี่ยก็ ประมาณนั้นนะครับเอาเดี๋ยวเรามาดูด้าน บนหน่อยคนขับเป็นยังไง <coughs> โอ้ตัวนี้ เกียร์ เดี๋ยวดูชั่วโมงการทำงานหน่อย276 ชั่วโมง <coughs> นี่ครับ หน้าปัดก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมแบบนี้ แล้วก็ ขวาก็จะเป็นตัวเร่งคันเร่งนะครับ ตัวเร่งคันเร่งนะครับแล้วซ้ายก็จะเป็นตัว Synchro Shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับผมตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นแตร แตรนะครับดังอยู่นะ นี่ก็จะเป็นพวกไฟผ่าหมากพวกไฟ อะไรเนี่ยอ๋อไฟสูงนะครับไฟสูงสูงต่ำ ครับ ระบบ โอ้ผ่าหมากมีครับผม นี่ครับ แบบนี้ไว้ใช้เวลาฉุกเฉินนะครับผม นี่ พวงมาลัยก็ ใจกลางก็เป็น โลโก้ของ New Holland นะครับ <coughs> อ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว น่าจะเป็น ผ่านหรือเปล่าเดี๋ยว คืออะไร <laughs> ฮะ อ๋อตัวนี้เรียกโรตารี่อ๋อโรตารี่ครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ L N H นะครับมี Low High นะครับ กระต่ายกระเต่านะภาษาบ้านเรานะครับ ฝั่งนี้ ก็ดูแล้วก็นั่งสบายเหมือนกันนะครับ นั่งสบายเหมือนกัน นี่ครับแล้วก็ ขวามือฝั่งนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับ เกียร์ ใส่เกียร์1 2 3 4นะครับ
หลายระบบ
แล้วฝั่งนี้อะไรนี่
ไหนครับ
เนี่ย
อันนั้นตั้งผานขึ้น
เล็กเนี่ย อ๋อ ผ่านขึ้นลงใช่ไหม
ครับผม
ผ่านขึ้นลง อ๋อ
ลึก
มี
ความลึกความ
ตั้งความลึกได้ด้วย
ครับผม
อ๋ออันนี้ยกผานนะครับตัวนี้ดับ ดีมากเลย แล้วฝั่งนี้ก็เป็นตัวชุดควบคุมผานหน้านะครับผม เอา <coughs> จะแรงหรือไม่แรงเดี๋ยวเรามาทดสอบ
ตัวนี้จะเป็นออโต้
ฮะ
ตัวนี้จะเป็นออโต้
อ๋อผานออโต้
ครับผม
อ๋อปรับออโต้ได้ด้วย อัตโนมัติของการไถใช่ไหม
มันจะ
ยกขึ้นเอง
ยกขึ้นเอง
เวลามันลมอะไรมันก็จะดึงขึ้นเองอ๋อ
ครับผม
เฮ้ยรุ่นนี้มาให้ มีมาให้ครับ โอ้เขามา ให้ลูกเล่นตรงนี้เองนะครับผม นี่เป็นออโต้ครับผม รุ่นนี้ให้มาแล้วนะครับ แหม เหลืออย่างเดียวครับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์นี้ให้ สูบมาแค่3สูบนะครับผมถ้าได้ สัก4สูบนี่ผมว่าเสียงเครื่องน่าจะ เพราะกว่านี้นะครับผมเอาเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องครับผม เดี๋ยวตอนนี้ทีมงานรถดำก็ เทดินนะครับพอดีเลยครับผมได้ทดสอบ การใช้งานของเจ้ารถคันนี้ด้วยนะครับ นะ ทีมงานท่านผู้ใหญ่บุญชู <laughs> บัตรคิว นี่ครับ ช่วงนี้ก็ฤดูกาลของรถดำนะครับผมทำงานคู่กับรถไถนี่แหละครับ นะ เอาเดี๋ยวเราจะ สตาร์ทเครื่องครับ ตัวนี้นะครับเวลาสตาร์ทเครื่องต้องยกไว้ใช่ไหม ต้อง
เอาลง
ฮะ
ต้องเอาลงให้หมด
เอาลงก่อน
ครับผม
เอาลงแล้วสตาร์ท
ครับ
เหยียบคลัตช์ไหม
ไม่ต้องเหยียบครับ
อ๋อรุ่นนี้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์
ต้องว่างตลอด
ต้องเกียร์ต้องว่างทุกเกียร์ทั้งหมดเลยเนาะ
ครับอันนั้นไม่เกี่ยวครับ
ตัวนี้ไม่ต้องใช่ไหมเอาให้แต่ ตัวนี้ว่างเนาะ เอาลองตัดดู ฮะ เดี๋ยวได้ฟังเสียงเครื่องแล้วครับผม แม่ เครื่อง3สูบนี่ ผมว่าแรงอยู่นะ เดี๋ยวเราจะลองดูเปีย มาถือกล้องหน่อย เดี๋ยวเราจะลองเกียร์ เกียร์อะไรเกียร์ไฮหนึ่งดูนะครับ นี่ลองเกียร์กระต่ายหนึ่งเกียร์กระต่ายหนึ่งลูก
เงย
โอ้ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปยืนตรงรถ
ไม่ไหว
ไม่ได้เนาะ
ไม่ไหวไม่ไหว ต้องโลอย่างเดียว
ต้องโล
พอ ต้องโลอย่างเดียวครับ
ทำไมเกียร์กระต่ายหนึ่งไม่ได้เนาะ ไม่ค่อยมีแรง
ไม่ได้ ครับ
ไอ้เมื่อกี้ผมใส่เกียร์ high และเกียร์หนึ่งเดี๋ยวจะลองใส่ดูอีกครั้งหนึ่ง มันจะไวเลยเนาะ มันจะวิ่งไว
ครับ นี่ดับ
เนี่ย โอ้ถ้าเป็นเกียร์ high หนึ่งเนี่ยมันจะดับเลยเนาะ
ครับผม
มันแรงมันบีมันต้องใช้ low อย่างเดียว
ใช่ต้อง
low อย่างเดียว
ฮะ ฮะ หนู เจนตาหนูใจ
เอาดันดูดิเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ เอาเดี๋ยวจะให้ เจ้าของรถขับเองครับผม เกียร์ไฮ1 2 3 4นี่ ไม่มีแรงครับเครื่องดับ แสดงว่าออกแบบมาไว้สำหรับไถแต่ถ้าดันนี่ไปไม่ได้เลยครับ ต้องใช้ low ครับผม ต้องใช้ low 1 2 3ถึงจะมีแรงครับผม เอาได้ชมนะครับ เจ้า New Holland ตัวนี้นะครับ ต้องใช้เกียร์ slow ครับผม slow 3นะครับ พอดีนะครับผม ถ้าเป็น high นี่เครื่องไม่มีแรงจริงๆครับผมไม่ได้พูดเล่น <laughs> แปลกเหมือนกัน น่าจะออกแบบมาไว้ใช้สำหรับงานดันนี่ต้องใช้ low นะครับ งานไถนี่ ใช้ high 1 high 2ได้ครับผม อาจจะออกแบบมาแบบนี้นะครับผม สวยครับคันนี้ ชอบล้อครับผมใหญ่มาก นี่ครับ <coughs> เครื่องก่อนนะ รับเครื่องก่อนนะ อ๋อดับต้องดึงใช่ไหมอ๋อเอ๊ะแล้วเวลาเราไถละเปีย
ฮะ
เวลาเราไถเกียร์ high ได้ไหม
เกียร์ไฮได้ครับ
เกียร์ high 1 2ได้
เกียร์ไฮ ต้องใส่เกียร์1 2
อ๋อ
3ก็ได้
ก็คือทำงานได้ปกติแต่ถ้าดันเนี่ยคือใช้
ครับผม
high ไม่ได้เนาะ
ครับ
ต้องใช้ low
โล
ประมาณนี้นะครับผม
ดับ
ดับ <laughs> แต่มันไวนะเกียร์หนึ่งไวมากเลย
ไฮดับ
อ๋อถ้า high 1 2 3นี่ดับนะครับนี่ แต่ว่าต้องใช้ low ถึงจะโอเคนะอ้าวโอเค ทำงานต่อ <coughs> เอาก็ เอามาให้ FC ได้ชมครับผมประกอบการตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้นะครับ ท่านใดที่มองอยู่ครับผมก็อีกทางเลือกหนึ่งครับของ รถแทรกเตอร์ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น50แรงนะครับ น่าจะนะ เพราะว่ามันใหญ่เหลือเกินผม เคยเห็นแต่รุ่นอื่นนี่ถ้ารุ่นขนาดนี้นี่ ประมาณ60รุ่น60นะครับ แต่รุ่นนี้นี่ให้มาใหญ่มากครับผม โอเคครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันที่ ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับผมแล้วก็ช่องเพจด้วยนะครับสำหรับ FC รถแทรกเตอร์นะครับ โอ้โห คันแรกของหมู่บ้านครับผมรุ่นนี้นะครับ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไว้เท่านี้ครับติดตามคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะ มาดูคันนี้ไถกันบ้างครับผมว่าจะ คล่องตัวหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาชมกันนะครับผมเอาคลิปนี้บ๊ายบายครับผมขอบคุณมากครับ